นะคะที่ปรึกษาด้านการขาย และวันนี้ค่ะเขาก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับนะคะทางด้านเซลล์ปุ้ยของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอ็ม ซี ด้วย เอ็ม ซี น้องไม้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
รถข้างหลังผมเป็นขนาด FR สองร้อยสิบ น้องไม้เท่าไหร่
ค่ะ โอ้ยอะไรคะ
อ่านะครับหยอกหยอกหยอกนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมเซลปุ้ยอีซูซุนะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้มารีวิวรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คู่กับน้องไม้เนาะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ
ค่ะ
เอฟอาร์
ใช่ค่ะ
Day นะครับ ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท
ค่ะ
ISUZU ISUZU ตรีเพชรด้วยนะครับที่มอบกิจกรรมดีๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ให้ dealer เราจัดนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จัดอยู่ทุก ๆ เดือนอ่าโอเค
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเห็นว่าทางด้านพี่ปุ้ยบอกว่ามีในส่วนของรถนะคะเป็นรุ่น
ครับ
FRR
ใช่
มาแนะนำหลากหลายรุ่นเลย
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับจริงๆ
อ่า
FR ครับมีอยู่ สาม ช่วงความยาว เมื่อกี้น้องป๊อปบอกไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะมาลง detail รายละเอียดให้นะครับ
ค่ะ
FR เรานะครับจะมีขนาดสั้น ขนาดกลาง ขนาดยาวนะครับ
โอ้โห
มีแรงม้าให้ถึง สอง แรงม้านะครับตัว
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ
ค่ะ
แต่ละช่วงความยาวก็จะเหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับถ้าจะสังเกตดูจากด้านหลังผมนะครับ
อ่า
ก็จะเป็นเจ้าตัว FR สองร้อยสิบ Max Torque
โอ้โห
อืมตัว สองร้อยสิบ Max Torque ตรงนี้นะครับ จะเหมาะในงานบ่อดินค่อนข้างจะพิเศษจริงๆนะครับ ในตัวเรื่องของ
ค่ะ
Max Torque ตัวนี้พละกำลังเนี่ยเหลือเฟือนะครับเยอะนะครับ
เยอะอ่า
เคยเคยเห็นรถวิ่ง dump ไหม
เคยค่ะ
อ่าวิ่ง dump ลงบ่อดินอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เจ้าตัว FR สองร้อยสิบ อันนี้ครับไต่ทางลาดชันได้ สามสิบห้าจุดเจ็ด
สามสิบห้าจุดเจ็ดอื
องศา ใช่ครับถือว่าเป็นรถ
อ ค่ะ
ขนาดกลางที่พละกำลังเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
ซี ซี เนี่ยน้องป๊อปบอกไปแล้วนะครับขนาด
ค่ะ
ซี ซี ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซี ซี
มากกว่าดิฉันอีก
ยินดีมาก <laughs> นะครับและเรื่องที่สำคัญนะครับแคมเปญโปรโมชั่นสำหรับวันนี้พิเศษมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดหรือท่านประกอบการท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในเชิงพาณิชย์ก็ดีนะครับ
<laughs> ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
หรือไปวิ่งบ่อดินก็ดีนะครับ ตัวนี้แคมเปญโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับกำเงินมา
ค่ะ
ห้าหมื่นสามพัน บาท
ห้าหมื่นสามพันบาท
หรือนะครับขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน
เลือกได้เลย
เลือกได้เลยหรือจะเอาดอกเบี้ยพิเศษ
อ่า
สองจุดสาม เราก็มีจัดให้
โหเรียกได้ว่าเลือกเลยตามใจชอบอยากได้แบบไหน
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ แล้วแคมเปญโปรโมชั่นเราค่อนข้างที่พิเศษและหลากหลาย จริงๆนะครับ ในตัวรุ่น FR เราครับ จะมีส่วนลดมากกว่า หนึ่งแสน ด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเรามีบัตรกำนัล สามหมื่นห้าพัน บาท
ถูกต้อง
นะครับ ต่อที่สองในช่วงแนะนำช่วงนี้นะครับ จะรับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ต่อที่สามอีก
ค่ะ
ห้าพัน บาท
โอ้โห
แคมเปญพิเศษมาก แล้วก็เป็นแคมเปญที่เราจัดมายิ่งใหญ่มากนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่บอกว่าชมไลฟ์สดอยู่ในวันนี้นะคะ
ครับ
สนใจจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่ทางเซลปุ้ยเรานะคะบอกไปนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามได้เลยนะคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ หรือท่านไหนที่บอกว่าสนใจ นะคะแต่ว่ามีรถรุ่นอื่นอีกไหมนะคะวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านเซลปุ้ยของเราก็มีมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ
อ่า ครับก็อย่างคันข้างหลังผมอย่างที่บอกไปว่ารถเรามีอยู่สามช่วงความยาวนะครับก็จะมีช่วงสั้นช่วงกลางช่วงยาวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นกลางนะครับ
ค่ะ อ่า
โอเคอ่ะน้องไมค์ขยับหน่อยครับโอเคแอดมินบอกขยับหน่อยนะครับวันนี้เราต้องฟังแอดมินนะเพราะแอดมินเขาเป็นเป็นคนควบคุมเรานะครับวันนี้
ค่ะ ได้เลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
โอเคนะครับถ้าจะเห็นจากด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว
ค่ะ
ISUZU FRR สองร้อยสิบ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวขนาดกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมาะกับงานบรรทุกนะครับวิ่งร่องนะครับหมายถึงว่าวิ่งขนส่งสินค้านะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในตัวถังตัวนี้นะครับจะเป็นตัวถังคอกสูงแล้วก็เป็นเหล็กแป๊บนะครับความยาวนะครับห้าเมตรหกนะครับก็เป็นพื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่ที่เล่นกิจกรรมไปก็จะมีคำถามมาว่าเอ๊ะถังน้ำมันกี่ จำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมบอกงี้ครับในตัวช่วงสั้นเนี่ยถังน้ำมันหนึ่งร้อยลิตรแต่ในตัวช่วงยาวเนี่ยนะครับมันถังน้ำมันทั้งหมดจะสองร้อยลิตรนะครับอย่างที่ลูกค้าตอบมาเอ๊ะสองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย
ใช่แล้วค่ะ
ในตัวน้ำถังน้ำมันสองร้อยลิตรจะอยู่ในตัวช่วงยาว
อ่า
นะครับ ในแคมเปญโปรโมชั่นตัวนี้นะครับสเปคนี้เลยได้ตามนี้เลยตัวนี้เป็นตัว All New เลยนะครับหน้าใหม่หมดนะครับใช้เงินนะครับดาวเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน บาท
อ่าถูกต้องค่ะ
หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน อันนี้จัดให้เหมือนเดิม
โอ้โห
หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสาม โหดอกเบี้ยต่ำมากนะปกติรถบรรทุกนะครับรถเชิงพาณิชย์นะครับ
มากมากค่ะ
ดอกเบี้ย สาม บาท สี่ บาทขึ้นนะครับตอนนี้แคมเปญบริษัทตีเพชรลิสซิ่งนะครับ
ถูกต้องค่ะ
จัดแคมเปญตัวนี้ให้ สองจุดสาม นะครับ เป็นแคมเปญที่ดอกเบี้ยต่ำจริงๆ
ค่ะ อ่า
ต่ำกว่าดีแม็กอีกอะ
ถูกต้องค่ะนะคะและนอกเหนือจากเราจะมีในส่วนของแคมเปญส่วนลดพิเศษนะคะหรือว่าจะเป็นบัตรกำนัลก็ดีค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
ครับ ครับ
ในวันนี้เนี่ยเหมือนได้ยินมาว่าเขามีของรางวัลของแจกให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นบัตร
ครับ
วี ไอ พี นะคะหรือว่าเป็นเสื้อยืดแล้วแบบในช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนๆนะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าขับรถบรรทุกจะร้อนไหมเพราะว่าเขามีฟิล์มไฮคูลแถมให้ด้วย
ครับ อืม ครับ ย้ำนิดหนึ่งฟิล์มไมคูของเราเป็นฟิล์มเกรดเซรามิก
อ๋อ
อ่ากันความร้อนได้ดีด้วยนะครับ ไม่ได้ฟิล์ม no name นะฟิล์มที่เราแถมให้นะครับ
อ่าถูกต้องค่ะ
ในช่วงโปรโมชั่นหรือลูกค้าที่สนใจหรือดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะดูในคลิปต่อไปนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถนะครับจองแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มแบบไฮคูลเกรดเซรามิกเลยกันความร้อนได้ดี
อ่า ค่ะ
ช่วงนี้สังเกตดูนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แดดแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แดดแรงมาก ถ้าได้ฟิล์มดีๆสักหนึ่งตัวเนี่ยนะกันไม่ดำ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
นะคะเดี๋ยวเราต้องไปหาติดกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ
จองไหมฮะจองไหมฮะ เดี๋ยวผมแถมให้
เท่าไหร่คะ
จองวันนี้ห้าร้อยอ่ะให้ไปเลยห้าร้อย
อ่าวันนี้นะคะจองห้าร้อยบาทนะคะ
จองแคมเปญไปเลยห้าร้อยบาท อยากได้จองจริง
จริงไหมคะเออจริงอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะท่านไหนที่ชมไลฟ์สดอยู่นะคะวันนี้ค่ะพี่เซลปุ้ยของเราใจดีดีค่ะเขาบอกเลยว่าท่านไหนที่บอกว่านะคะช่วงนี้อยากได้รถบรรทุกดีๆนะคะมาจองได้เลยในไลฟ์ของเราต้องบอกว่าเป็นช่วงนาทีทองนะคะ
ครับ ครับ
จบไลฟ์แล้วจะมาจองห้าร้อยบาทไม่ได้แน่นอนนะคะนะจองห้าร้อย
ใช่ครับ
บาทนะคะได้รับสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นสิทธิประโยชน์นะคะขั้นพื้นฐานทั่วไปเลยนะคะเหมือนเราแบบไปจองหลากหลายหมื่นเลย
ครับ ปกติรถบรรทุกจองหลักหมื่นครับแต่วันนี้เราจองแค่ห้าร้อยบาทและที่สำคัญนะครับเรามีบริษัทไฟแนนซ์ชั้นนำหลายเจ้ามากนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สามารถไปเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
โอ้
จะคุยว่าทั่วโลกเดี๋ยวเวอร์ไป
เอาเวอร์ไป
เอาแค่จังหวัดและประเทศไทยพอ
ได้ อ่านะคะก็เรียกได้ว่าทั่วราชอาณาจักรประเทศไทย
ยินดีครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เห็นไลฟ์นี้นะครับหรือดูคลิปวิดีโอนี้จะดูจากช่องทาง YouTube Facebook TikTok นะครับโซเชียลทั้งหมด Instagram นะครับเดี๋ยวผมเอาไปลงต้องขออนุญาต
โอ้โห
เอ็ม ซี เอาไปลงด้วยนะ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะนะคะและต้องบอกว่านอกเหนือจากเราจะมีฟิล์มนะคะดีๆแบบนี้ให้แล้วนะคะยังต้องบอกว่าค่าจดทะเบียนหรือว่าจะเป็นในส่วนของค่าน้ำมันเนี่ยนะคะเขาก็มีให้ถึง
ครับ อืม ครับ
สามพัน บาทค่ะแต่ยังไม่หมดค่ะนะคะให้เลยสำหรับคูปองส่วนลดถึง
อืม
สิบ ครั้งมูลค่าถึง สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะรวมไปถึงนะคะพิเศษสุดๆค่ะนะคะสำหรับรถ
ครับ
Isuzu นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะสำหรับรับประกันเนี่ยนะคะเขามีให้เลยถึง ห้า ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางด้วย
อันนี้เป็นข้อดีมากนะเป็นข้อดีมากนะครับลูกค้าใช้งานไปห้าปีนะครับยาวๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการการันตีรับประกันและที่สำคัญน่ะทำไมต้องซื้อ
ค่ะ
Isuzu ผมแนะนำนิดนึง Isuzu นะครับเรามีศูนย์มากกว่าสองร้อยห้าสิบทั่วประเทศ
โอ้
นะครับเวลาที่เราใช้รถออกรถ Isuzu มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
สังเกตดูบนท้องถนนจะใช้ Isuzu เยอะมากในตัว
ถูกต้อง
เอฟอาร์นะครับในช่วงสั้นและช่วงยาวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะวิ่งไปที่ไหนก็เจอแต่โชว์รูม
ค่ะ
Isuzu
ถูกต้องนะคะ
มากกว่าสองร้อยห้าสิบทั่วประเทศไทยนะครับสามารถเข้าได้ทุก dealer นะครับสามารถเข้าได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ใช่ว่าออกกับเซลปุ้ยที่จังหวัดลพบุรีแล้วจะไปเข้ากรุงเทพไม่ใช่เข้าได้
ถูกต้อง อ่าเขาได้หมดเลย
นะครับใกล้บ้านนะครับยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ศูนย์บริการเราเป็นศูนย์บริการมาตรฐานนะครับมีทีมช่างที่เป็นมาตรฐานด้วยนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นทีมช่างผู้ชำนาญการเลยนะคะในเรื่องของการตรวจสอบหรือว่าจะเป็นในส่วนของการซ่อมนะคะรวมไปถึงค่ะในเรื่องของนะคะทางด้าน
ใช่ครับ ครับ
Isuzu เนี่ยทางด้านอะไหล่เนี่ยเขาก็ไม่แพงด้วย
อืม อะไหล่เรามีสองทางเลือกครับมีอะไหล่ตีเพชรแท้กับตีเพชรนะครับอ่า
นะคะ ค่ะ ปกติทั่วไป
ปกติอาจจะเป็นตัวของตีเพชรนะครับก็เป็นราคาพิเศษลงมานะครับข้อดีของ Isuzu นะครับอะไหล่หาง่าย
ถูกต้อง
อะไหล่ไม่แพง
อ่า
นะครับใช้เงินติดเดียว
ใช่ค่ะนะคะไปสามารถเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้อีก
วันนี้ผมต้องจอง เอ็ม ซี ได้เลยเดี๋ยวเอาไปจองให้ เอ็ม ซี จองเอาเอารถคันนี้ไปขับเล่น
<laughs> นะคะเรียกได้ว่าต้องมองกันแน่ๆนะคะนะคะเรียกได้ว่าใหญ่แน่นอนนะคะใหญ่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมยินดี
ใหญ่แน่นอน
หมายถึงหัวใจหัวใจใหญ่ครับ
หมายถึงรถ รถรถค่ะ
หัวใจใหญ่โอนไวด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ
นะคะ เอ้ ย นะคะ ในช่วงนี้มีสักห้าร้อยไหมคะยืมจองรถก่อน
เอ่อน้องๆครับยิ้มก่อน <laughs> สิ้นเดือนอย่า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 คุยเรื่องตังค์ครับ
<laughs> ค่ะ เอาเหรอคะ
เดี๋ยวอย่าคุยเรื่องตังค์สิ้นเดือนละ
อ่ะนะคะแล้วก็นะคะมีอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่
ก็จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวผมให้แอดมินเอารูปขึ้นอีกรุ่นหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นรถในช่วงกลางเนาะ FR อย่างที่ผมบอกไปมีทั้งตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยสิบ นะครับแต่ถ้าเอาไปนำไปบรรทุกหนักเนี่ยสองร้อยสิบ
ค่ะ
ใช้งานได้ดีกว่าบรรทุกได้ดีกว่านะครับแต่ว่าเอาไปบรรทุกเบาหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อื ม
ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับในราคานี้นะครับ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าตัวถังนะจัดจากไฟแนนซ์ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เงินดาวน์แค่หลักหมื่นแค่นี้เองง่ายมากนะครับแล้วจริงๆอ่ะที่ผมทำแคมเปญนี้ครับจริงๆเราทำดาวกับไฟแนนซ์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะเราตอนนี้เรามีส่วนลดให้อยู่
ค่ะ
หนึ่งแสน นะครับเลยใช้เงินอยู่แค่
ค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับในตัวด้านหลังเป็นตัว
อ่า
รถดัมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรูปที่สามเลยครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
สามหรือสี่ก็ได้ครับอืมเดี๋ยวเอาขึ้นรูปมาให้ดูนะครับคือรถมันใหญ่คราวนี้เอามารีวิวใกล้ๆไม่ได้ต้องเอาขึ้นรูปอย่างนี้แหละ
นะคะ ค่ะ อืม ขึ้นรูปนะคะเราจะได้เห็นชัดๆนะคะ
ขึ้นรูป ใช่แต่ถ้าอยากรู้แคมเปญโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า โทรมาปรึกษาให้คำแนะนำได้นะครับอยากจะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่อยากจะออกรถรุ่นไหนนะครับสามารถทักเจปุ้ยได้เลยยินดีให้บริการครับ
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะหรือว่าจะโทรติดต่อนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะกับทางด้านเบอร์
อ่ะ
ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หกหก
ครับ
แปด แปด ต่อ เก้า นะคะ
ครับต้องบอกงี้ว่าบริษัทพันเจริญมีสอง
สาขาใช่แล้ว
โชว์รูมนะครับใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นนะครับถ้าอยู่ในเมืองนะครับก็จะเป็นบริษัทอีซูซุพันเจริญสำนักงานใหญ่นะครับ เอาจุดง่ายๆใกล้บิ๊กซีหนึ่งอ่าใกล้บิ๊กซีสองตัวทีครับแล้วก็สาขาที่สองนะครับเป็นสาขาอำเภอพัฒนานิคมนะครับก็จะอยู่เส้นลพบุรีหล่มสักนะครับใครที่วิ่งผ่านไปทางเพชรบูรณ์จะเห็นโชว์รูมผมเด่นมากโชว์รูมสวยมากและโปรโมชั่นเยอะมากจะบอกให้
ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะหรือว่าใกล้เคียงกับบีฟู้ดเบทาโกอะไรอย่างนี้
เอาแลนด์มาร์คใกล้ๆคือรีบีโฟจะได้ครับยินดียินดีเลยครับ
อ่า นะคะนะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่บอกว่าชมไลฟ์สดนี้แล้วแบบอยากเห็นนะคะอยากชมหรือว่าอยากสอบถามในส่วนของรายละเอียดตัวรุ่นรถนะคะก็สามารถสอบถามได้นะต้องบอกว่าพี่ปุ้ยคะนอกจากจะมีเพจให้เราเนี่ยได้รับชมข่าวสารดีๆแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าโอ้โหเห็นทางด้านพี่ปุ้ยเนี่ยบอกรายละเอียดครบเป๊ะแบบนี้อยากจองกับพี่ปุ้ย
ครับ
นะคะหรือว่าอยากที่จะไปติดตามพี่ปุ้ยก่อนเนี่ยสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
อืม จริงๆอะครับถ้าอยากจะดูรีวิวแบบเต็มๆทุกรุ่นนะครับผมมีช่องทางให้รีวิวนะครับให้ไปเลือกดูก่อนนะครับก็จะเป็นช่องทางนะครับ
อ่า
YouTube อันนี้รีวิวเยอะมากนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากเดี๋ยวต้องเข้าไปตอบอีก
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้โห
นะครับก็พิมพ์มาเลยครับภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ
I S U Z U นะครับแล้วก็ภาษาไทยเซลปุ้ยนะครับ search ได้เลยนะครับก็จะเห็นนะครับเรื่องของตัวรีวิวนะครับ
ค่ะ อ่า
FRR ทุกรุ่นนะครับทำคลิปไว้ให้หมดแล้วรายละเอียด detail อยู่ในนั้นเยอะมากนะครับก็ลองเข้าไปติดตามกันหรือจะโทรเข้ามาสอบถามจะจองตอนนี้ด่วนเลยโทรมาที่เบอร์
ค่ะ โอ้โห ก็ได้
ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดเก้า เสียปุ้ยยินดีให้บริการครับ
อ่านะคะเรียกได้ว่าเหมือนดิฉันเนี่ยอยู่กับคนดังเลยนะคะใครที่บอกว่านะคะไม่ค่อยรู้เรื่องรถเลยจะซื้อแบบไหนให้ตอบโจทย์การใช้งานดีนี่เลยค่ะ
ยินดีครับอืมยินดียินดี
นี่เลยนะคะเอาละค่ะคันถัดมาของเราค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
ก็เอามาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็อย่างที่เราบอกไปว่าในตัว เอฟ อาร์ มีตัวถังต่อการใช้งานเยอะมากนะครับวันนี้ผมเลือกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ต่อตัวถังนะครับตัวนี้เป็นตัวความยาวห้าเมตรหกนะครับตัวนี้ความพิเศษคืออะไรแผงข้างจะเป็นแผงข้างอลูมิเนียมนะครับก็จะทำให้รถมีน้ำหนักเบาสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำไปบรรทุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สินค้านะครับที่ต้องการตัวถังที่น้ำหนักเบาเป็นข้อปีเนียมเป็นสแตนเลสอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็จัดให้เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับใช้เงินดาวเพียงแค่
ถูกต้อง
เจ็ดหมื่น เอง
เจ็ดหมื่นบาท
น้อยมากต่ำมากนะครับมีต่ำกว่านี้ไหมมีแต่ว่าต่ำกว่านี้โอกาสที่ไฟแนนซ์จะพิจารณายากมาก
อ๋อ อืม
เราทำโปรโมชั่นที่มันออกได้จริงดีกว่า
อ่าเรียกได้ว่าไม่หลอกกันไม่หลอกดาว
ดาวศูนย์ก็มีนะแต่แต่ว่าทำแล้วมันมันไม่ค่อยได้รับการตอบรับจากไฟแนนซ์นะครับ
ดาวศูนย์ก็มี อ่านะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเคส
อืม
by เคสไปแล้วกัน
เคสไปเคสใช่
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจรถรุ่นไหนนะคะที่เซลปุ้ยนะคะได้
ครับ
บอกไปนะคะก็สามารถที่จะ capture ไว้ก็ได้แบบจำรุ่นจำอะไรแบบนี้ไม่ได้ก็ cap ไว้ก็ได้นะคะแล้วก็ถามหลังไมค์ก็ได้เช่นกันนะคะ
ครับ ยินดีครับยินดีให้บริการและคำปรึกษาครับผม
อ่านะคะมีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะเนี่ย
จริงๆมีเยอะมากแต่ลืมมาเห็นเห็นหน้า
โอ้
เอ็ม ซี แล้วลืมทุกทีเลย
เห็นหน้าหนูหน้านี้ใช่ไหมคะ
หน้านั้นแหละครับ
นะ
จะให้เห็นหน้าไหนล่ะครับผม
อ่าอ่ามีค่ะมีไม่เหมือนเซลล์ป๊อปนะอ่า
หยอกหยอกหยอกนะ จริงๆตัวจริงๆป๊อปอะพูดเก่งแต่วันนี้เขินเมื่อเช้าเขินนิดนึงไม่เคยเจอ
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม ซี แหวกขนาดนี้ ไม่เคย เอ็ม ซี เพราะทุกคนมาจะมิดชิดหมด
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็มาคุยสบายๆเนาะคงไม่ไม่ไม่เป็นทางการมากนะครับก็เอามาคุยสนุกๆอย่างข้างหลังอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับพอดีแอดมินส่งรูปมาแล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่า
ค่ะถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ISUZU FRR ครับมีอยู่สามช่วงเนาะช่วงสั้นช่วงกลางและก็ช่วงยาวอันนี้ยาวมาก
ค่ะ ยาวเลยใช่ไหมคะ
ยาวมากนะครับหกเมตรหกเลย
อ่า
มาถึงความยาวรถนะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ นะครับตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับท่านผู้ประกอบการที่ต้องการพื้นที่ในการบรรทุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เยอะๆวิ่งล่องวิ่งยาววิ่งส่งงานอย่างที่ผมบอกไปว่าในตัวหกเมตรหกเนี่ยถังน้ำมันจะความจุที่สองร้อยลิตร
ค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญในตัวนี้นะครับเบาะของเขาเป็นเบาะถุงนมถุงลม
เอ๊ะถุงถุงเลยนะคะ
นะครับ โอ้ลิ้นรัวเลย นะครับได้กลิ่น เอ็ม ซี แล้วลิ้นรัวเลยนะ
<laughs>
คืออย่างนี้รถคันนี้นะครับถังน้ำมันสองร้อยลิตรแล้วก็เบาะของเขาจะเป็นถุงลมนะครับเวลาเรานั่งสบาย
ค่ะ อ่า
เวลาที่เรา วิ่งในทางที่มันทุรกันดารนะครับถ้าเป็นถุงลมเนี่ยเราก็ลดความเมื่อยล้า
อ่าค่ะ
นะครับเวลาที่เรา
ลดการสั่นกระแทกด้วย
อ้าลดการสั่นกระแทกด้วยครับประมาณนี้
อ่านะคะ
โปรโมชั่นกันนี้อย่างที่บอกไปอย่างที่ เอ็ม ซี บอกไปนะครับบัตรกำนัล สามหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้เราจัดให้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ
ค่ะ
สอง จุดสาม เราจัดให้นะครับ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน อันนี้เราก็จัดให้นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเซลปุ้ยได้เลยนะครับผม
อ่านะคะแล้วไม่ทราบว่ามีแบบ Facebook อะไรให้ยังไงติดตามเพิ่มเติมไหมคะ
Facebook นะครับก็พิมพ์นะครับรถบรรทุกจังหวัดลพบุรีนะครับ by เซลปุ้ยก็ได้ครับขึ้นอยู่แล้วนะครั้บ
โอ นะคะเพราะฉะนั้นค่ะในช่วงนี้ใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมค่ะไปแวะเวียนไปเจอเจอหรือว่าไปทักทายกันได้นะคะกับเซลปุ้ยของเราวันนี้อยากสอบถามก่อนก็ได้เช่นกันหรือท่านไหนที่บอกว่าพร้อมแล้วอยากได้เป็นเจ้าของวันนี้ค่ะจองในไลฟ์เลยห้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ยินดีมากครับ ยินดีมากครับยินดีครับ
อ่าในช่วงนี้นะคะเราก็ได้เต็มอิ่มนะคะในเรื่องของ โปรโมชั่นนะคะแล้วก็ดีไซน์รูปลักษณ์นะคะแล้วก็สมรรถนะนะคะของเครื่องยนต์นะคะของรถบรรทุกจากอิซูซุพันเจริญกันไปแล้ว
ครับ
ในช่วงต่อไปเราอะไรยังไงกันดีคะพี่
เดี๋ยวฝากให้ เอ็ม ซี แจกนะผมดูแล้ว เอฟ ซี รอรอแจกเนี่ยเพราะว่ายอดวิวขึ้นขึ้นลงลงนะครับรถเซลปุ้ยมาปุ๊บ
โอเค โอเค
drop เลย drop ลงเลย
<laughs> อ่า
<laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเวทีนี้ให้กับ เอ็ม ซี นะครับเล่นกิจกรรมเนาะยังเหลือบัตรกำนัลอีกหนึ่งร้อยบาทห้ารางวัลนะครับเดี๋ยวให้เอ็ม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ซีถูกใจ เอฟ ซี คนไหนแจกไปเลยฮะ
โอ้ตายแล้วน่าจะไม่พอค่ะห้าใบ
เราแจกแค่นั้นแหละ <laughs>
<laughs> นะคะอ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทางด้านพี่ปุ้ยของเราด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับ